ยังยัง ก็บ่เหมาเด้อคันบ่แม่นตัวข่อยสิซื้อ
ค่ะสวัสสวัสดีค่ะ
<laughs>
เจสวัสดีเป็นทางการค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับเจ๊ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับอืม
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้วายมันบ่ค่ะวันพระ
อืม
แม่นวันพระใหญ่ค่ะ
มื้อนี้วัน วันพระใหญ่
โอ้เอาโชคง่ายค่ะมื้อนี้
อืม เอาโชคใหญ่มื้อนี้เอ่อสิได้กันทุกคนถ้าฟังเจ๊สิบอกอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
อืม
ค่ะฟังโค้งสุดท้าย
จุดธูปจักดอกเจ๊
อยู่ปูนี่หาดอกค่ะแต่เอามา
อยู่อยู่ปูหา
อืม
เพื่อ
โอ้เพื่อทุกคน
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
อ
โอ้ครับ
ืม
ที่จริงบ่ต้องจุดก็ได้ จุดผู้เดียวจังเบิ่งง่าย
<laughs>
มันจังค่อยบ่
เออเออ
บ่ตำกัน
เออ
จังเบิ่งง่าย
เออแม่นอีหลีเลยแม่นอีหลีเลยเออเออ
อืมแม่น
อีหลาจุดเลย
กะ อ่ะบ่เป็นหยัง
ตอนเฮาญาติกันจุดมันเลยบ่รู้อัน
เออหมู่แม่ก็สิยกมือเอา
เออ
เออเออ
จุดเลยมันจัง
ก็บ่เป็นหยังก็เสียบทั่วทิพย์ก็ได้เสียบทั่วๆไปก็ได้อ้อมโพ้นเพิ่นก็ได้เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเลี้ยงลุมเลี้ยงลางนำเพราะว่าเข้าเจ้า
เออ เออโอ้
เข้าเจ้าสนับสนุนคัก
โอ้ครับผม
สะดุ้งผู้อื่นบ่ถือกระถือของข่อยอยู่ผู้เดียวจนว่าเข้าเจ้าว่า
เดี๋ยว
เออ
<laughs>
เลี้ยงลุงเลี้ยงลางแล้วก็เลี้ยงคนนำแน่
เออ
คนก็เลี้ยงค่ะ คนก็อย่าเฝ้าหนีไปไสเดี๋ยวสิเอาไอศครีมออกมาเลี้ยง
<laughs> เออ เออ
อันมืองานวันที่หานั่นเด้อค่ะ
<laughs>
จังผู้แม่ใหญ่พ่อใหญ่จังสี่ก็สิได้ผ้าด้ามได้สินเบิดสุคน
อืม เออ โอ
จังซุ่ม้ผู้เจ้าก็ก็สิให้แก้วให้หยังเป็นของ
โอ
อ๋อสาธุ
เด้อ
้
ค่ะโอ้
ค่ะเด้อผู้ใด
สาธุครับ
ยเจ๊ใจดีแห้งค่ะ
มานี่ สิมีของติดไม้ติดมือเมื่อสุคนค่ะบ่มีผู้ใดเมื่อมือ
ครับ
<laughs>
เปล่า
ครับครับผมครับ
ค่ะว่างว่างกับมา
ที่ห้าวันที่ห้านะครับ
วันที่ห้าครับ
เด้อค่ะ
ที่หาเด้อ
เอฟ ซีครับวันที่ห้านะ
เอฟ ซี
ค่ะ
ครับอืม
รุ่นบ่มันมีเขาบ่ให้ดอกสิ
ฟังว่ารุ่นบ่แม่นเขาให้หยัง
ว่างกับมาน้ำกันเด้อพี่น้องทั้งบ้าน
เออครับ
อ่ารุ่นนั้น
ครับอืม
อืม
ร้านบ่ค่ะ
จ้า
อ
โอ้หลาน
บ่ทันมาติ
ืม
บ่ว่างเลยมันว่าสิออกมาพี่อยู่ดิเหรอมันบอกกับแม่
อืม อืมอืม
นั่นล่ะคู่ย่าล่ะผู้เห็นศูนย์หนึ่งสองคักก็มู่นั่น
อ่าหลานหน่อย โอ้
ข้อยบ่เห็นศูนย์หนึ่งสองข้อยเห็นศูนย์เอาแต่ตอนนั้นล่ะเนาะ
เอาไก่มือเฮาไหวศีลก้อนนี่ล่ะคู่ย่าที่เป็นผู้เห็นนั่นเอาไปท้ายลูกไปลูกเคยไปเบิ้งลูกเคยเลยไปซื้อถือกันนะ
เออ เออครับ
อ
ลูกเคยกับลูกสาวเป็นผู้ถือ
ืม
อืม
ปลาเฮาปลา
ไปบัดนี้
ไปได้เวลานั่นแหละละบ่ทันมีสปอนเซอร์เอ็มร้อยไหมลูก เอาขึ้นไปตั้งเขานี่ไงต่างประเทศเขาก็มาไหว้น้ำเห็นว่าในโทรศัพท์นั่นละอีนางกันนั่นละผู้หนึ่งอ่าขอหมุนค่ะทำไมไม่เอาไหมาใส่ล่ะ ปกติจะใส่ไหไม่ใช่เหรอ
อืมใส่หาย
มาลามา
ว่าก็มาที่หลงใช่เลยใช่กับที่ นิ้วมาพระ นิ้วมาพระ
เลื่อนใครล่ะ
นิ้วมาพระเขาว่ามา
มันคือหมุนเงินบ้านน่ะ คือหูจัก
ไปล่ะ คือว่าไปโรงเรียนเหรอ
ค่ะตอนนี้ชาวบ้านกามารอตัวเลขแนวทางจากเจ้ร้านกาแฟเนาะค่ะเนาะ ดอกปู่ตาเพิ่นสิได้ให้ตัวเลขโค้งสุดท้ายมื้อนี้เนาะค่ะ แต่ว่าตัวเด่นของเพิ่นคือสี่ห้าห้าสี่เนาะค่ะ ที่เจ้เพิ่นเหมาลอตเตอรี่ อ่าเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เพิ่นมาประดับ ค่ะ เป็นดอกไม้ปลอมนะคะที่เพิ่นมาประดับ ขอต้องว่าน
เอาอันมันสิถึกเนี่ยบ่พ่อ
แม่มาท่านเขากว้างนี่มาได้
ผู้มีสุขก็ขอให้ผู้พ้นจากทุกข์ ถ้าผู้มีสุขก็ให้ผู้สุขยิ่งขึ้นไป ผู้มีเสื้อผ้าเครื่องประดับที่สวยงามที่พักอาศัยอยู่ตัวและมีความสวยงามมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ ให้ได้ตามที่ ลูกได้คิด ได้ฝันเห็น ผู้สุขใจคือเก่าหั่นล่ะ คันบ่แม่นก็ไปทางบ่แม่นก็สุขใจคือเก่าเด้อปู่เด้อ วันที่ห้าที่สิมานี่ สิมีพระ ทั้งหลายมาจากเก้าวัดเก้าทิศ มาบิณฑบาตนี่พระเจ้าสิมาสวดมานั่น บ่ให้ย้านเด้อปู่บ่ได้มาคมมาง่ามาเฮ็ดบุญให้ปู่มาเฮ็ดให้สรรพสิ่งที่อยู่นี่ทั้งเบิดทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่มาอยู่นำกันช่วยกันเฮ็ดกันสร้างอยู่นี่ ปู่ บอกพระเจ้า ว่าพระว่าเจ้ามาบ่ได้มาคมมาง่า เพิ่นมาซอยลูก ให้ลูก เฮ็ดบุญให้ถึงปู่ให้ถึงเบิดทุกผู้ทุกคน ให้ถึงเบิดทุกดวงจิตดวงวิญญาณบ่ว่าสิเป็นพญานาคยักษ์ครุฑทั้งหลายสัมภเวสีผีเปรต ทั้งหลายแหล่ผีบ่มีญาติผีตายโหงตายห่าอยู่เลาะสะพานมาลอยมาน้ำน้ำ ก็ให้พระเจ้าได้รับเบิดเด้อปู่มื้อนี้ให้ปู่บอกเพิ่นเด้อว่าให้เพิ่นบ่ต้องย้าน ถ้ารับส่วนบุญส่วนแจกไปเกิดใหม่ก็ให้พระเจ้าได้ บอกพระเจ้าถ้ามารับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วไปเกิดเด้อปู่เด้อ งวดนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้ซาไก่ซาไก่ แล้วลูก วันที่ห้าพุ่นละลูกยังสิบวงสรวงขอว่าขอเลิกว่าสิเฮ็ดมื้อใดอันแนวสิเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดลูกปู่ไว้นั่นล่ะไว้โพนน่ะแต่สิขออีกเทื่อนึงว่าสิได้เริ่มลงมือเฮ็ดมื้อใดจังสิมาขอปู่ใหม่วันที่ห้าพุ่นละ สาธุเด้อให้ปู่ละปู่รู้ปู่เห็นผู้อยู่ไกลผู้อยู่ต่างประเทศก็ให้ฮอดให้ถึงคือเก่าล่ะเด้อปู่ อย่าละอย่าเลยเขา ให้เห็นสุผู้สุคนพระเจ้ามีจิตศรัทธา พระเจ้าได้แตกมาลังมาคือเก่า ให้หลายก็เก่าอีกเด้อปู่ สาธุ
กราบกราบ กราบแล้วก็ไป
ค่ะคนมาหลายนะคะมื้อนี้มาขอโชคขอลาภนะคะเพิ่นก็ สิเข้าไปไหว้ แม่ตะเคียนทางในเนาะค่ะ ไปขอโชคนะแม่ตะเคียนนะคะ
ของมือสุดของอีจ้อย
คือเขาท่านได้นั่นมันบ่
ว่าแล้ว
ท่านได้ถวาย
ถวายแล้ว
อืมถวายงานนะคะ
ท่านถวายคือมาไหม
แกงถาดได้ใส่ถาดไม่ไหม้ดำดำ ถาด ไม่ไหม้ นี่ถาดตั้งหากถาดไม่ไหม้แม่แดง ตาที่ใส่
ใส่นั่นคือหมด
ว่าคนละอันคนละถาด
เพิ่นสิถวายสุดงานเนาะค่ะเนาะทางนี้เพิ่นจะเป็นตู้เก็บสุดของเพิ่นเนาะค่ะ
เอาใส่จานก็ได้จังได ร้านก็ได้ เตาเลยยังถือกับลูกสาวศูนย์หนึ่งสอง
ว้าถือสามตัวเพิ่นได้ซื้อสุดมาถวายนะคะศูนย์หนึ่งสอง
เราจะเข้า
ก็หาคนก็
ถวาย ขอพรแม่เจ้าล่ะ คุณหลายที่มันทานมากกระไดคุณผู้เอาชุดมาถวายแม่มีสุดสีด้วยแม่สีส้มสีชมพูสีแดง มีแต่สุดงาม เอา มัก ได้กับแม่กับมาเห็นจิตเห็นใจบอก ที่ขันแม่มาทำนี้แล้ว รับกันได้ ลูกจะมาหมุนวายกันที่ที่ ขอมือนี้ก็ขอให้แม่เน้นแม่ย้ำ อันที่ว่า คิดไว้ในใจแล้วขอให้แม่ บอกย้ำมือนี้ลูกสิขอ ถ้าเด็กหน่อยถ้าแป้งอีกเทื่อนึงเด้อแม่ขออนุญาตแม่ ผู้เพิ่นมาทายมาหยังก็ให้เพิ่นเห็นชัดเห็นแจ้ง โตโตให้ลูก ให้หลานให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวพาลีชาว ตำบลใกล้ไกลคือผู้อยู่ต่างประเทศผู้เพิ่น ฮักศรัทธาในตัวแม่นี่ทั้งหลายนี่ก็ขอให้แม่หูกว้างตาไกลให้โชคให้ลาภฮอดเพิ่นดูแล ปกป้องคุ้มครองเพิ่นเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อแม่เด้อ สา
ค่ะผู้ลูบหมานเขาไปลูบ
บอกว่าห้าแม่
เดี๋ยวยัง
<laughs> ว่าได
ตองอ่อนเด้อแม่
เออ ผู้เพิ่นได้ศูนย์หนึ่งสองงวดที่แล้ว
รับไป แม่แม่
แป้งมาก่อน
อืมนี่บอกผู้รูปได้ศูนย์หนึ่งสอง
แม่ก็เห็นเจ็ดหนึ่งสอง
อืม ที่แม่ก็เห็นเจ็ดหนึ่งสองงวดที่แล้ว
ถ้าแล้วก็เบิ่งเอาไผ
ผู้ใดบ่รู้ได้มัน
เอาให้ผู้เพิ่นเอาหมานไปเอา
เอามันเด้อบ่ต้องสิพ่อข่อยเพราะว่าผู้ลาง
เรื่องของมันละวัน
อีกรอบ
คนเพิ่นได้โชคใหญ่กว่าข่อยอีกข่อยเห็นสองตัวผู้เข้าเจ้าเห็นสามตัวตรงๆก็มี
เอ่อให้ผู้ให้ผู้เพิ่นอ่าได้โชค ครับ ครับ
อืมนี่ล่ะผู้เพิ่นเห็น
มันฮ้อนแหม
สองตัวก็เอาดอก
คันฤดูหนาวเสียวแป้งธรรมดาถ้าให้อยู่อันนี้มันฮ้อน
เออ
เออก็เลยเอาแป้งเย็น
ถ้าฟังนั่นเพิ่นผู้เดียวนะครับเด้อ
จ้ะ
ข่อยก็เอาแต่แป้ง
ว่าเพิ่นสิได้ตัวใด
ค่ะคือผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นมาเห็นเลขศูนย์หนึ่งสองงวดที่แล้วค่ะ
เย็นแล้วถ้าซุงวดเพราะว่าเพิ่นฮ้อน
งวดที่แล้วก็เพิ่นก็
เพิ่นได้สามตัวเพิ่นได้เอา
ได้สามตัว
ถือน้ำมูจักเทียเด้อมัน
ชุดยามาให้เนาะค่ะเนาะ
ท่าสุงวดสุงวดแต่ว่ามันบ่เห็นมันบ่ได้ถือน้ำมูจักเทียปลดโซ่ปลดล็อกให้มันได้เด้อแม่ปลด
อืม
มันเห็นแล้วมันก็บ่ถือ
คอกปลดโซ่ให้มันซะอีนี่
บ่ซื้อบ่
มันอยู่น้ำมูมาเบิดสุงวดสุงวดแต่มันก็บ่ทันได้ได้น้ำ
พี่บอกหมู่เอา อ๋
อืมบอก
มูจักเที
อ
หมู่เจ้าของบ่ซื้อ
ยก็แม่นอีนี่ล่ะเป็นตาเหลียเสียอีหลีเด้อลูก
บอกแต่หมู่ อืม
โอ้ยบุญกับบุญโพดดอกแม่เขาหุ่มตื้มตื้มอยู่เขาหุ่มพุ่มให้มันซื้อจอยเอาเดี๋ยวเพิ่นทาแป้งอยู่เด้อมึงจังเบิ่ง
กลางท่าเดียงนะ
อืม
บ่หนักกระเป๋าเอากระเป๋าไว้
ลูกทั้งทั้งแน่เนี่ย ลูกก็ไปทั้งทั้งทั้งแน่เนี่ย
เออว่าท่านแล้วเนาะ
เออ
จะขอเพิ่นไหมหามบ่ให้ไผทาแป้งเพิ่นว่าได้ซุมมาเมื่อคืนนี่มันสิหลายตัวว่าซั่น
เอาโทษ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 
นี่นี่เห็นแปดบาทนี่แต่ข่อยเห็นเป็นห้าสามสี่ข่อยเห็นอันเก่าอยู่เด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นบ่ต้องโทรมาถามข่อยข่อยสิบอกเลยว่า
ห้าสามสี่ อืม อืม
อย่าพากันโทรมาข่อยเห็นอันเก่าเห็นอันเก่าเลขที่ซื้อลอตเตอรี่มื้อนั้นล่ะ
อืมอืมตัวใดล่ะเจ้
อืมสามห้าสี่
อ่า สี่ห้าสามน่ะสามห้าสี่น่ะล่ะ
ค่ะ
สี่ห้าสามสอง
ตัวเดียวโอ้ข่อยว่าท่านได้เว้าให้เจ้าฟังเนาะข่อยก็เห็น
ครับครับแม่น
ค่ะ
สะดุ้งได้ปลาตัวใหญ่นั่น
ครับเจ้
ค่ะ เป็นจั่งใด
มันก็มีเลขอยู่ป่าคือเก่าเดี๋ยวให้ไปเบิ่งเอาเองเลขอยู่ป่าเดี๋ยวข่อยสิเอาเลขเออข่อยสิเอาปลาให้
คือบ่เห็นคือเหลี่ยมแท้
อันเจ้าเท่าปานนี้
อ๋อจำได้จำบ่ลืมเลย
ขึ้นในโตปลา
จำบ่ลืม
คักโพดคักโพดเนาะ
เลย สองสอง
อยู่กลางตัวปลาเลยค่ะนั่นเจ้าก็เห็นเป็นสองสอง
อยู่กลางตัว
อืมค่ะแม่
คือข่อยข่อยก็เห็นสองสอง
อืมจังหวาน
เห็นกลางโตปลา
อ่า
อยู่กลางตัว
อยู่กลางตัว
เลยสองสอง
ปลาอืมโอ้แม่นอีหลีอ่ะ
ปลา ยายวันที่ห้าค่ะมาอยู่นี่ล่ะซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่นี่ล่ะซอยหายังว่าเขาเจ้าว่าสะดุ้งก็สิถือแต่ของมือผู้เดียวนี่ติของผู้อื่นเป็นหยังยังบ่ถือว่าซั่นยายพิมพ์ว่าเขาสั่งมึงจนๆอยู่ซุ่มทางใต้
ค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางตอนนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านเด้
ของมึงละถือแต่ตัวใหญ่ๆว่าซั่น
อมื้อนี้กับพิจารณาเป็นแนวทางค่ะ
สิถือแต่มึงนี่ติสะดุ้งผู้อื่นสิบ่ถือติว่าซั่นถือแต่ตัวใหญ่ๆ